โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่ที่นี่สถานีบ้านโป่ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขาบวนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขาบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานฉาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขาบวนที่261 ต้นทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงสุดปลายทางสถานีสวนสกลบร,ริพาร์ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของข,องข,องขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครชุมสถานีคลองตากทศ ต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง